น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าฝนแล้งที่ว่าน้ำแห้งให้ฝนแล้งคงยังดีกว่า น้ำท่วมปีนี้ทุกบ้านล้วนมีแต่คราบน้ำตาที่นี้นะ
คนคนข่าววันนี้ได้ยินเสียงเพลงน้ำท่วมก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับว่าน้ำจะมาอีกแล้ว วันนี้แค่มาเปิดประกอบรายการเฉยๆเพราะวันนี้คนคนข่าวลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศการฟื้นฟูเยียวยาพี่น้องผู้ประสบอุทกภัย ซึ่งเราก็จะไปดูการฟื้นฟูเยียวยาในภาคธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมกันนะครับ ทั้งที่นิคมอุตสาหกรรมขนาดใหญ่อย่างนวนครจังหวัดปทุมธานีที่ทั้ง 6,500 ไร่ 227 โรงงานถูกน้ำท่วม 100% ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็ท่วมลึกด้วยครับ แล้วก็ยังไปสำรวจการฟื้นฟูเยียวยาในส่วนอุตสาหกรรมขนาดกลางและขนาดย่อมหรือ SME นี่ก็หนักครับเผลอๆจะหนักยิ่งกว่าด้วยเพราะว่าสายป่านสั้นกว่า ซึ่งวันนี้เราก็จะไปชมกันที่เมืองน้ำผ่านอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ แต่ก่อนอื่น ก็ต้องมาฟังข่าวดีสำหรับเยาวชนที่รักกีฬาเทนนิสก่อนนะครับเพราะตอนนี้โครงการ PTT Sports Lover ครั้งที่ 4 ซึ่งจัดขึ้นในช่วงวันที่ 10 ถึง 12 กุมภาพันธ์นี้ครับที่โรงแรมดุสิตธานีพัทยาจังหวัดชลบุรี เขากำลังเปิดรับสมัครเยาวชนทั้งหญิงและชายอายุระหว่าง 10 ปีถึง 17 ปีครับนี่อนาคตและความหวังของชาติ ไปเข้าร่วมกิจกรรมในโครงการ Sport Trip ที่จะพาผู้ที่ผ่านการคัดเลือก ไปชมไปเชียร์การแข่งขัน PTT พัทยาโอเพ่น 2012 จนถึงรอบชิงชนะเลิศเลยครับ ก็จะได้กระทบไหล่นักกีฬาเทนนิสหญิงระดับซุปเปอร์สตาร์ของโลกมากมายในงานนี้และยังจะได้ร่วมฝึกซ้อมกับโค้ชชื่อดังใน PTT Tennis Clinic เพื่อที่จะเรียนรู้เทคนิคการเป็นนักเทนนิสมืออาชีพ น้องๆเยาวชนที่สนใจเข้าร่วมโครงการนี้ ก็สามารถสมัครได้ด้วยการส่งคลิปสั้นความยาวไม่เกิน 3 นาทีพูดถึงความใฝ่ฝันในกีฬาเทนนิสและเหตุผลที่น้องสนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ จากนั้นก็ส่งไปที่ www.facebook.com/pttsportslover หรือส่งอีเมลไปที่ pttsportslover@hotmail.com หรือไม่ก็โทรสอบถามไปได้นะครับที่หมายเลข 089-200-2740 ถึง 1 ได้เลยครับ เอาละครับไปลงพื้นที่หลังน้ำลดมาได้เดือนเศษกันต่อเพื่อตรวจดูสภาพการฟื้นฟูเยียวยาภาคนิคมอุตสาหกรรมทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กที่บอบช้ำเสียหายมากเหลือเกินนะครับมูลค่ารวมเนี่ยหลายแสนล้านบาทเพราะน้ำท่วมใหญ่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับมีนิคมอุตสาหกรรมถูกน้ำท่วมทำลายไปมากถึง7แห่งอยู่ในอยุธยากรุงเก่า5แห่งในปทุมธานี2แห่งซึ่งจนถึงวันนี้แม้ว่าน้ำจะแห้งมาเกือบ2เดือนแล้วก็ตามทีแต่ถ้าว่าการฟื้นฟูเยียวยาก็ยังไม่แล้วเสร็จมีหนำซ้ำมวลน้ำระลอกใหม่กำลังจะมาอีกแล้วครับดูสิครับเนี่ยตอนนี้ฝนฟ้าก็เริ่มตกลงมาอีกแล้ว บางพื้นที่หรือหลายพื้นที่เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะครับนี่ยังไม่ทันถึงหน้าฝนด้วยซ้ำไปดังนั้นเราท่านทั้งหลายต้องเตรียมตัวเตรียมสติเตรียมใจกันเอาไว้ให้ดีๆนะครับเพื่อความไม่ประมาทและวันจันทร์มาชมกันต่อนะครับว่าตัวแทนสถานประกอบการในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเขาต้องทำอะไรกันบ้างทั้งการฟื้นฟูเยียวยาและการเตรียมรับมือป้องกันมหาอุทกภัยที่ยังมีการหวั่นเกรงกันอยู่นะครับว่ามันอาจจะกลับมาอีกหรือไม่น่าสนใจเหลือเกินครับ นี่คือจุดที่หนักที่สุด
น้ำตาตกในครับ
เขา
ฝ่ายภาครัฐยังไม่มีใครมาเลย
มาช่วย
แม้แต่รัฐมนตรี